ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ เป็นวันที่ดีวันหนึ่งเนาะ เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่เวยนะคะ ก็ถ้านับ กับปฏิทินจีนแล้วอะมันก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม แต่ถ้าถามว่าเรานับปฏิทินจีนเป็นไหมไม่เป็นค่ะ <laughs> เพราะว่า วันก่อนอะนางอะบอกเราว่าเออเนี่ยวันเกิดฉันอะจะ อยู่หลังวันส่งพระหลังกินเจตลอดเลยฉันน่ะลองดูในปฏิทินแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เราอะเป็นคนที่นับปฏิทินจีนไม่เป็น เราก็แบบ จำไงวันนั้นเพราะว่านางบอกว่า หลังวันกินเจวันส่งพระวันสุดท้ายวันถัดไปก็เป็นวันเกิดนางใช่ไหมวันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะเป็นวันเกิดของนางแล้ววันนี้เราก็ จะ เปลี่ยนสรรพนามในการเรียก นางเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ ตั้งแต่คบกันมาจนถึงแต่งงานนะคะเราก็เรียกนางอยู่คำเดียวก็คือคำว่าชินไอเตอที่แปลว่าที่รักนะคะภาษาจีนคำว่าชินไอเตอแปลว่าที่รักเนาะ วันนี้ก็ตื่นเต้นอะไม่เคยเรียกอะก็แบบเขินอะวันนี้เราจะเรียกนางว่า เหล่ากง เหล่ากงภาษาจีนก็จะแปลว่าสามีเนาะ ถ้าแปลง่ายๆเลยก็แบบผัวขาอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้นางอาบน้ำเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวเราจะมาดู ปฏิกิริยาของนางกันว่าถ้าเราเรียก นางว่าเหล่ากงอะไรเงี้ยเออนางจะแบบรู้สึกเขินหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าเราอะเขินนะเอาจริงๆเรา ก็ไม่คิดว่าต้องมาเรียกนางว่าสามีอะไรเงี้ยผัวขาอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่านางจะมีปฏิกิริยากันยังไงนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเพราะว่าเขินเหมือนกันอะไม่เคยเรียกผู้ชายอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาเราเรียกนางว่าชินไฮเตอร์อะเราก็จะมีเลเวลนะถ้าเหมือน เรามีความรู้สึกว่า โมโหอยู่อะไรเงี้ยเราก็จะแบบเสียงจะแข็งแข็งจะเป็นชินไฮเตอร์ แต่ถ้าแบบเสียงปกติที่จะเรียกก็จะเป็นชินไฮเตอร์ คือเสียงจะอ่อนลงมานิดนึงแต่วันนี้จะแบบว่าวันแรกในการเรียกก็ตั้งใจไว้แล้วว่าวันนี้จากวันนี้เป็นต้นไปจะ เริ่มเปลี่ยนสรรพนามในการเรียก พี่เวยนะคะเป็นคำว่าเหล่ากง
อ่า ฮัลโหลทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเรียกแล้วนางจะรู้สึกยังไง เราก็
อือฮะ
เราก็
<laughs>
ไอ้ไอ้วันนี้ป่านนี้เหงามาก เป็นไงคะทุกคน 老公
<laughs> 老婆。